บานาดะชนาธิปเปิดลูกนี้มาและลูกนี้โอ้โห ขึ้นโมงแล้วไม่โดนครับยูโคบายาชิ
ฟอร์มได้สุดยอดมากครับยูโคบาชิในวัย 34 ปี
ยิงทีเดียว2ประตูเลยนะครับในเกมที่แล้ว
ครับ
บอลมาถึงเอนโดอ้าวแปะติดชนาธิป ยังทะลักเข้าทางอ้าวชนาธิปแย่งมาได้แล้วไหลบอลต่อให้ยูโคบายาชิลัก ลูกนี้จับล้นไปหน่อยครับ เสียดายเลยมาตั้งกันครับยามาโมโตอิโตะคืนกลับมา บอลมาถึงริคาโดคากา จับให้ชนาธิปก็ยังเล่นได้ครับชนาธิป คุรุมายะ บอลมาถึงชนาธิป เล่นสั้น เอาครับชนาธิปอีกครั้งหนึ่งหยอดลูกนี้ข้ามแนวรับลึกไปครับลูกนี้
ปากประตูไปหมดนะครับ
หน้าเป้าตัวเดียวอย่างยูโควาชินี่ไปที่ชนาธิป ชนาธิปจะพลิกก็พลิกไม่ได้ครับโดนบังเหลี่ยมไว้ต้องคืนให้ทาจิบานาดะ ไปต่อ กันช้าๆชนาธิป ให้มาทาจิ คืนกลับไปตั้งเกมโต ชนาธิปได้บอลชนาธิปไหลเข้ามาวากิซากะ วากิซากะหยอดออกมาที่ยามาเนะ
แต่ก็ต้องระวังนะครับจังหวะของฟอนตาเล่ที่โหมเกมบุกแล้วก็จบไม่ลงเนี่ยต้องระวังจังหวะสวนของจูบิโร่ให้ดีเลย
ครับ ชนาธิปให้เอนากะ ช้านะครับ เน้นเซตบอลเอาชัวร์ มาอยู่ที่ชนาธิปใหม่ แล้วก็ไปตั้งกันที่คุรุมายะโนะให้ชนาธิป ชนาธิป เลนสั้นครับให้เอียนากะ ชนาธิปคืนกลับไปที่ทาจิบานาดะ แล้วบางกีสกะให้ชนาธิปแม่ถลำไปนิดนึงคืนกลับมาให้โทโนะโยกตัดเข้ามาโยกมาเข้าขวาไม่ยิงไปใหม่คุรุมายะให้ชนาธิป ชนาธิป ตั้งท่าเหมือนจะแหวกให้สั้นๆบางกีสกะคืน อยู่เอาครับบอลขึ้นมาทางด้านขวาแต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ให้ด้วยชนาธิปไหล ยูโคบาชิอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับทำให้เล่นไม่ได้ต้องเซตบอลกัน แล้วรอให้ แนวรุกนะครับเคลื่อนหาช่อง เอาครับชนาธิป เนี่ยครับมันแน่นแล้วมันไม่มีตัวเคลื่อนหาช่องก็เลยต้องเซตกันใหม่ ทิพย์ เอาครับชนาธิป มีสองชนาธิปจะไปไม่ได้แล้วครับต้องคืนกลับไป ตั้งเกมกันใหม่เอียนากะเปิดชนาธิปชนาธิปมีตัวมาเอาครับให้ไหมโอ้โหไหลเข้าช่องนี้มาได้สวยทาจิบาดะเปิดเลียดมาข้างหน้าไม่มีใครครับยูโกบาชินี่
มาจังหวะนี้ถือว่าสวยมากนะครับทาจิมาดะที่เติมมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับแต่ว่าจังหวะที่จะไหลปาดเข้ามาเนี่ยไปคนละทาง
บอลของจูบิโร่ครับ มาอยู่ที่ยามาโมโตะ เปิดไม่ดี เอาครับได้บอลมาให้ชนาธิปยังได้อยู่ชนาธิปไม่ไหวแล้วครับต้องคืนกลับไปใหม่ทาจิบานาดะ ให้กันไม่แม่นเร่งให้ไปหน่อย อิโตะ ให้บอลมาลูก บอลมาถึงชนาธิปให้สั้นๆมา โอชิมะ มาชนาธิป ชนาธิปเปิดเข้ามาตรงกลางได้สวยวากิสกะออกบอลมาชนาธิปเล่นเอง ชนาธิปเลือกออกไปที่ทาจิบานาดะ จิบานาดะไหลให้กับชนาธิปดูครับชนาธิปว่าจะเลือกช่องไหนเลือกเป้าไหนไหลบอลขึ้นกลับไปบอลมาถึงชนาธิปใหม่ ชนาธิปหยอดมาให้กับยามาเนะได้สวยยามาเนะแปะเข้ามา ลูกนี้
ครับ รอจังหวะได้เปรียบพอดีเลยครับ
ชนาธิปยังเปิดไม่ได้ครับมีตัวประกบหมด ให้ยานากะ เอาครับฟอนตาเล่มาเอาครับชนาธิปได้บอลพาบอลเข้าไปเอาครับลากเข้าไปชนาธิปเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหชนเสา โอ้โหไม่ได้ประตูที่2ครับชนาธิปสรงกระสินธ์
เป็น น่าจะเป็นเยียนอากาศครับที่จ่ายมาให้ดูครับต้องยิงแล้วครับลูกนี้โอ้โห
ชนาธิป ให้บอลมาโทโนะ มาที่ชนาธิป ชนาธิปหลอกชนาธิปลูกนี้เสียบอลไปช้าไปนิดนึงโอชิมะชนาธิป ชนาธิปครึ่งหลังนี่บทบาทเยอะนะครับกล้าครองบอลกล้าเล่นมากขึ้น โอชิเข้าช่องมาให้ชนาธิป ชนาธิปขวางมาให้กับยามาเนะ เยนากะหนาวโถเอ้ย
สำรองสองคน <laughs> ยังดูว่าถอดใคร ทัสกิเซโกะครับกับโกกิ
น่ะชนาธิป
สึกากาวะครับ
ชนาธิปอีกหนึ่งคนครับ
ชนาธิปละหนึ่งครับ <laughs> แล้วก็
เอาครับก็